ก่อนที่ทีมงานของศรรามน้ำเพชรจะเริ่มทำการแสดงนะครับ ศิลปินในทีมงานของเรา ก็ชักชวนพี่น้องนะครับที่มาในคืนวันนี้ มาร่วมกันส่ง เทวดากลับสวรรค์ครับพี่น้อง คืนนี้สายชนเดอะสตาร์นะครับก็มาครับ
เมื่อดาวเลื่อนเดือนลับดับสลาย ร่ำอาลัยทั่วล่าน้ำตาหล่น เมื่อเสียพ่อ องค์พระภูมิพล น้ำตาหล่นอำลาด้วยอาลัย นับแต่นี้ไม่มีทูลกระหม่อมแก้วพ่อจากแล้วชีพพลับดับสลายแม้ชีวิตจะไปจบที่ภพใด ขอเกิดใต้ฝ่าพระบาททุกชาติเอ่ยปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะท่านเจ้าภาพวัดพุทไธศวรรย์ พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านผู้ชมจากทุกสถานที่และทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร
ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
สัญญาณการแสดงของทีมงานพระเอกม้าทองคำ เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ถ้าศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
ฮัชชา ฮัชชา พระเอกม้าทองคำไอ้หนุ่มจากทุ่งมะขามยองตำนานพระนเรศวรศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานปีพาทของเราเช้านี้สมานบุญจันทร์ระบบเสียงเอกราบไรอันซาวรักการไฟฟ้ามาจากปารอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เจ้า เสียงลิเก ป้าจ๋ายายจ๋าชวนชม มาแล้วจ้า จากดวงใจพวกผมเชิญอภิรมย์ชมกันเถิดนา
เสียงดีมีทีเด็ด ตอนรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
ชมฉากไฟแสงสี เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมาเฮ
จ๋าจ้า
ลิเกจากวีซีดี
รถมีเดียจำกัดนะ
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหา มา
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
ชมฉากไฟแสงสี เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมา ลิเกจากวีซีดี หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
มาทองคำทำการแสดงแล้วจ้า
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องเสียงปรบมือทุกท่าน ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนครับนอกจากการแสดงและก็ยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่มาเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานศรรามน้ำเพชรสำหรับในคืนวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ